นี่แหล้วครับผมวันนี้ก็วันที่ <coughs> ยี่สิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ครับผม อ่ากับชุด อ่านอนไร่นอนนาเฝ้าให้เฝ้าหน้ากันนะครับผมพุทธจัดโปรนะ หมื่นกว่าบาทนะครับผม วันนี้ก็มาติดตั้งให้เพื่อนพร้อมอยู่ จังหวัดมหาสารคามนะครับอำเภอพยัคฆภูมิพิสัย นะครับผม นะครับเบิ้งเครื่องเสียงนี่ กระหึ่มเลยบัก มันว่าโม่มานี่บักสามพันวัตต์นี่เต็มเลยเนี่ย ตั้งแต่รุ่นโบราณนะครับแต่ว่าพันเอา หม้อแปลงนี่บ่ต้องเว้าถึงลูกบ่เหือบ่ห่าเลยแหละ นี่ เบิ้งขาวๆนี่ครับ อันนี้ราคาเท่าไหร่ครับเพิ่นว่าโม่มาเนี่ย อ่าตัวเดียวนะครับ ครับ power ตัวเดียวหมื่นหกพันแต่แต่รุ่นเก่าก็ที่หูเนาะของทุกอย่างที่เก่าๆขึ้นรถกระบะนะครับเหล็กมันสิหนาเครื่องมันสิแน่น ยี่สิบแปดปีเปิด กระหึ่มเลยตอนนี้บ่ได้ให้เปิดดังเพราะว่าไฟนี่ตัวนี้นะที่เป็นชุดโปรหมื่นกว่าบาทนะ นะครับ เนี่ยว่ามันใส่ยังไงนี่เบิ้ง อ่ามันอาจจะหอนได้จังหน่อยนะครับเพราะว่าเครื่องเสียงมันใหญ่มันว่าดอกนี่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดนิ้วครับผมเบิ้งอินเวอร์เตอร์นี่นะ สามพันวัตต์นี่นะครับ สามพันวัตต์โม่นี่เห็นบ่ นี่ ชุดหมื่นกว่าบาทแบตเตอรี่ร้อยแอมป์ญี่ปุ่นหนึ่งลูก แล้วก็มีบูชชาร์จรักษาแบตเตอรี่นะครับนี่ นี่ เดินไฟพร้อมนะครับตามที่เห็นคลิปเนาะ แบตเตอรี่ญี่ปุ่นร้อยแอมป์หนึ่งลูกนะครับผม ตัวนี้เลยนะครับ อ่าแถมพัดลมพร้อม ตัวนี้มีหลานหน่อยก็เลยแถมนะครับผม
โอ้ยดังแห้งกว่าเก่าด้วย
เป็นไงครับ คือวะ คือวะ แต่ก่อนบ่ได้อยู่อยู่ให้อยู่หน้าบ่มีไฟบ่มีเครื่องเสียง วันนี้หอบเครื่องเสียงมาตะบ้านเลยครับ นะครับ นะครับชุดติดจัดโปรนะครับจัดโปรนะครับที่ส่งทั่วประเทศนั่นแหละนี่ คุณนะ เอามาติดอยู่ใส่ครับอยู่นี่ บ้านหนองระเวียงนั่นวะ อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย จังหวัดมหาสารคาม อันนี้เพิ่นเพิ่นซื้ออหย่าง อ๋อท่านสมพงษ์เนาะนี่ครับ <laughs> ไอ้ยกโป้ยกโป้มั้ง เดี๋ยวมันมีปั๊มน้ำแต่ว่าเพิ่นสิใส่เป็นแบบปั๊มดีซีนะครับ อ่าเพราะว่าเพิ่นยังวัดขยายที่แรกว่าจะเอาชุดใหญ่แหละแต่ว่าเตรียมมาจำกัดเอาชุดหมื่นกว่าบาทไปลองก่อน เพิ่นว่าเปิดเครื่องเสียงเลยบ่บอกหอบมาเลยครับผม อ่าเดี๋ยวต้องมีโดรนบินในเบิ่งมันสูงครับผม แผงที่เห็นนั่นแหละ ให้เบิ่งกันแผงครับโพลีพาเซลเนาะซันเทค ที่ว่าเบิ่งคลิปเมื่อคืนนั่นแหละ สูงจักหน่อย นี่ครับผม กันฟ้าผ่าเรียบร้อย นะครับ ครับ กันฟ้าผ่ามาตรฐาน นะครับกันฟ้าก็คือลงโค้งตัวนี้เลยปลอดภัยนี่คือกันฟ้าได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เข้าใจไหมครับ ถ้าไปใส่เสิร์ชมันป้องกันแค่อุปกรณ์ตู้นะครับแต่ว่าไฟลงแผงเข้าใจนะ แต่ว่าตัวนี้มันมากระทบปุ๊บมันก็สิลงดิน นี่คือที่ผมแจ้งไปตั้งแต่หลายคลิปคือเมื่อที่ผม ใส่ปั๊มน้ำใส่เสิร์ชใส่หยังก็คือ เขาเอ่นว่าตาม กระแสนะครับตามกระแสทุก โซเชียลซุมือนี่เนาะ ผมเฮ็ดตามเป็นมาตรฐานแต่ว่าที่ดีที่สุดก็คือจังซี่ครับเร็ว และป้องกันได้มาตรฐานที่สุดได้เร็วได้แรงขอเป็นทองแดงแท้ นะครับลงโค้งเพราะว่าในแผงเขาจะมีลักษณะกาวให้อยู่ ครับนั่นคือเป็นปลอดภัยที่สุดถ้าไปใส่เสิร์ชแผงบ่ได้ลงไฟมันก็มาลงแผงเพราะมันจะหาเสิร์ชมันก็ตัด แต่ว่ามันตัดป้องกันระบบไปหาตู้ใหม่ซื่อๆบ่ให้ตู้ใหม่แต่ฟ้ามันก็ ยังผ่านสายไฟลงไปอยู่เข้าใจป่ะครับ อันนี้คือป้องกันทั้งระบบคือจบเลย ตามที่ผมทำมาหลายๆคลิปนะ นี่คือแนะนำแนะนำแนะนำนะครับแล้วแต่จะไปพิจารณาเอา บ่ได้ว่าให้เสือนะครับบ่ได้ว่าให้เสือทั้งหมด ให้ไปพิจารณาเบิ่ง คือเสิร์ชเนี่ยมันป้องกันได้แค่ อุปกรณ์ที่ก่อนที่จะไปหาตู้เข้าใจป่ะครับแต่ว่าไฟมันก็ไปน้ำแผงคือเก่าแต่ตัวนี้ก็คือเบื้องต้นเลย ไปพิจารณาเอาครับนี่ว่าให้คิดซื่อๆ ก็เป็นสายสี่สแควร์วิน นะครับพอเพิ่นสิต่อเติมอีกก็เลยบ่ได้เก็บ เพราะว่าเพิ่นสิโยกย้ายอีกเพราะว่าเพิ่นบ่ทันแล้วที่แรกว่าจะเอาชุดใหญ่นะครับว่ามันเตรียมมา spare พอดีมันมีชุดอ่าหมื่นกว่าบาทชุดหนึ่งพอดีให้เพิ่นเอาไปก่อนบ่ได้เพื่อบ่ได้การเสียเวลาในการใส่ไฟ เดินไฟให้พร้อมนี่ เปิดสอดแจ้งโดยไม่ต้องปิดแล้วก็พัดลมเปิดข้ามวันข้ามคืนทดลองได้เลย พัดลมแถมฟรีแต่ว่ารับประกันให้หนึ่งปี <laughs> นะครับเพราะมีมีร้านน้อยสงสารน้ำ นี่ครับก็เลยแถมให้ พูดนะครับ มื่อน่ะเพิ่นว่า แต่ก่อนบ่มีไฟเนาะบัดนี้เพิ่นว่าอยากใส่เครื่องเสียงบอกไปคนมา เพิ่นเปิดอยู่บ้านบ่ได้เห็นบ่เขาด่า บอกว่าเปิดค่อยๆเพิ่นว่า
เอามาเปิดที่ทง
บอกให้เพิ่นเปิดค่อยๆเพิ่นว่าเปิดค่อยๆมันก็ดังเขาก็ด่าคือกันว่าซั่นนะ เนี่ย ก็หึมเลยนะ ในโทรศัพท์จักสิเป็นจังไดผมบ่ทันได้ฟังเสียง แต่ปกติโทรศัพท์ไม่ตัด นี่ เนี่ยพ่อผู้ใหญ่เพิ่นก็อยู่เนี่ยพ่อผู้ใหญ่ผู้บ้านนี่แหละเป็นยังไงครับคือว่า พ่อไปได้อยู่เลยเนาะ
Dripping like gold, you got me so wild.
ครับนี่ นี่ครับ มันอาจจะเก่าไอ้เครื่องเสียงเพิ่นนี่มันอาจจะไฟอาจจะบ่ติดบ่หยังแน่น่ะมันก็แล้วแต่เพิ่นนี่ นี่ครับ เพิ่นว่าบ่ได้เปิดมาตั้งหลายปีว่าซั่น ยี่สิบแปดปี เอาไว้เอาไว้บ้านนี่เปิดบ่ได้เลย เมื่อซื้อแสนกว่าเครื่องเสียงราคาเป็นแสนครับเพิ่นว่าซื้อมา อันนี้ครับนะ วันนี้ก็มาปิดงานให้เพิ่นนะครับ วันที่ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับมีใบรับประกันในพร้อมนะครับหนึ่งปีตามที่ผมโฆษณานั่นเลยนะ สนใจอ่ะโทรมาสอบถามตามเบอร์ เปเบอร์นะ นี่ครับ โทรมานะครับได้ตลอดสอบถามปรึกษาว่าจะเอาระบบไปไหนมีพื้นที่ไปไหนต้องการใช้ไปไหนนะครับ ราคาก็คุยกันได้ครับผมตาม งบที่เราตั้งเป้าไว้เนาะ ศูนย์ เก้า หก สี่ เก้า เจ็ด ห้า แปด สอง เจ็ดนะครับมัน กันตภณโซลาร์เซลล์นะครับ แอดไลน์ค้นหาด้วยเบอร์โทรนะครับค้นหาด้วยหมายเลขโทรศัพท์มันจะขึ้นเลยกันตภณโซลาร์เซลล์นะครับในไลน์ ศูนย์ หก สี่ สอง เจ็ด หนึ่ง สาม แปด เจ็ด หกนะครับนะ สนใจก็โทรมาสอบถามตามนี้นะครับผม อัดไลน์ไปเลยเพราะว่าคลิปเก่ามันในลบอยู่เดี๋ยวมันยามันตัดก่อนครับผม ตัวบักใหญ่เลยเนี่ย นี่ครับ ในตามนี้เลยนะครับ เอาขอบคุณครับผม นี่นะครับผมวันนี้วันที่สิบเก้านะครับธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับก็เตรียมชุดมาติดให้เพื่อนนะครับอ่าตามลูกค้าเพื่อนนัดไว้ อ่าโอนจองไว้ ในคลิปที่จัดโปรเนี่ยเนาะ อันนี้ก็ให้เพื่อนมาเบิ่งผมเข้าใจผิดนะครับเพราะว่าท่านลูกค้าเก่าเนี่ย ท่านลูกค้าเก่าเพิ่นติดไปแล้วจักปีเนาะท่านเนี่ยท่านปางนี่
ว่ามันสามปีเลยดิ
ออนกิดเนาะท่านเนาะสามกิโลวัตต์เนาะเป็นไงครับไฟลดดีป่ะ
แม่นออน ดีดีอยู่เพราะว่ากันกันมันบ่ใส่ตัวนี้แหละมันหกพันบ่อยู่
เหลือ อันนี้เหลือจักบาท
นี่สามพันกว่าบาท
ขนาดว่าเพิ่มตู้แช่ยังจะเนาะซื้อมีมีมีตู้น้ำแข็งจะเพิ่มอยู่มาแช่ปลาแช่หมูจักตัว
อืมเพิ่ม ซื้อมาอีกตัวหนึ่งแล้วก็มาตู้โค้กมาอีกตัวหนึ่งตู้โค้กมันกินอยู่ห้าร้อยเก้าสิบต่อเดือน
ครับ
มันบอกเลย
แล้วก็เพิ่ม อ่ะ มีเพิ่นเฮ็ดงานเพิ่มเกี่ยวกับไอ้พวกหยังโซฟาด้วยเนาะ
ไฟฟ้าแม่นเครื่องใช้ไฟฟ้าไอ้
นะ เครื่องใช้ไฟฟ้าเชื่อมเหล็กเชื่อมหยัง ก็ซุมื้อนี้ค่าไฟก็ฮู้อยู่ตัวเนาะว่ามันเท่าใด
แต่อันบัก ไอ้เครื่องรีด พันแปดร้อยวัตต์แล้วรอบมันเป็นกินตัวไหน
นี่ครับเพิ่นแนะนำมาพอดีผมก็ขออภัยท่านลูกค้าผมนึกว่าที่ท่านแนะนำให้ลูกค้าใหม่ผมนึกว่าถ้าท่านลูกค้าที่เพิ่นอายุเกษตรวิสัยเป็นเจ้าเดียวกันที่ไหนเขาเจ้าคิดนะครับนี่ก็เลยมาเบิ่งพื้นที่ อ่าก็สรุปเดี๋ยวอ่ากลับมาติดให้เพิ่ง เพราะว่าลูกค้าเพิ่นก็สิมาอีกเจ้าหนึงอีกผมรอเพิ่นอยู่ มาจากจังหวัดเลยนะครับอำเภอ อ่าภูกระดึงนะครับอากาไปค่าไปบ้านผมก็อยู่ประมาณเกือบเก้าร้อยโลนะครับ อ่านะครับ ครับที่จัดโปรเพิ่นก็เอาทั่วประเทศแล้วแต่นี่เพิ่นมาแต่เลยนะครับ ก็เลยมารอส่งเพิ่นมานี่ก็ ก็เลยมาเบิ่งพื้นที่ ก่อนจะไปติดที่ อ่าเกษตรวิสัยนะครับ นี่ครับเพิ่นจะเอาชุดไฟนี่ครับ ที่แรกเพิ่นว่าจะเอาพวกก่อสร้างเชื่อมเหล็กได้บัดนี้เพิ่นว่าเอาชุดแบบอ่าจัดโปรหมื่นกว่าบาทก่อนนะครับแล้วก็ร่วมติดตั้งพร้อมมีการเดินหลอดคือหมื่นกว่าบาทที่พร้อมส่งบ่ได้ร่วมติดตั้งอันนี้คือมาติดตั้งเพิ่นพร้อม มาเบิ่งพื้นที่ก่อนมาว่าเขาใจผิดเนาะต้องขออภัย เพราะว่านึกเป็นเจ้านึกว่าเป็นเจ้าเดียวกันที่ท่านท่านปิงนะครับ เพิ่นแนะนำมาผมก็ว่านึกว่าเจ้าเดียวกันที่โอนเงินไปจองเขาใจผิด
Dripping like gold,
บ่ได้มันมาทั้งเบิดเลยมันสิ เป็นสามชุดนะครับผม
you got me so wild.
วันนี้ก็วันที่สิบเก้านะครับ
Dripping like gold, I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen.
สองพันห้าร้อยหกสิบ สี่นะครับผม แล้วก็ เพิ่นว่าสิเอาแค่ อ่าพอใส่ก่อนเดี๋ยวสิเจาะน้ำบดงบาดาลหรือว่าหยังสิต่อเติมเป็นชุดการเกษตร นะครับเพิ่นถามว่าชุดนี้มันใส่การเกษตรหนักๆได้บ่ อ่าถามว่าใส่หรือบ่ใส่ได้แต่ว่ามันสิกินไฟหลายเพราะว่าอุปกรณ์ปั๊มน้ำนะครับมันจะกินมากกว่าอุปกรณ์ไฟฟ้าธรรมดา สามถึงสี่ เท่าเนาะ แห่งน้ำลึกแห่งกินหลายนะครับแห่งแต่มีเอ่อ แรงดัน แรงดันเกินนะครับ มันแห่งแต่กินหลายนะครับเพราะว่าแห่งเอามือไปปิดไว้หรือว่ามีสปริงเกอร์มันจะกินหลายเท่านะครับผม ก็ตามคลิปเลยตอนนี้ลูกค้าก็โทรมาตามเลยเพราะว่า ผิดนะครับอ่าผิดอ่าขึ้นว่าอิหยังก็ ผิดเป้าพลาดเป้าพลาดเป้าเพราะว่าผมนึกว่าเป็นเจ้าเดียวกันที่ได้ต้องมา ติดนี่อีกชุดหนึ่งแล้วก็ อยู่เกษตรวิสัยอีกชุดหนึ่งนะครับนะ อ่ะกดติดตามคลิปไว้ครับผม เดี๋ยวว่างๆจะมีการประกอบอินเวอร์เตอร์มีอย่างอีกหลายอย่างที่ เอาเข้ามาแล้วก็แนะนำให้แล้วก็ คืองานผมนี่จะเป็นงานแนะนำแบบการใส่งานเนาะแล้วก็เลือกใส่อุปกรณ์ที่ให้มันคุ้มค่านะครับผม สนใจก็โทรมาสอบถามตามเบอร์ได้ นะเป้ขอเบอร์หน่อย นี่ครับ เป้สายหดเรานะครับกำลังศึกษางาน โทรสอบถามได้ ศูนย์ เก้า หก สี่ เก้า เจ็ด ห้า แปด สอง เจ็ดนะครับนี่เบอร์โทรด่วนโทรตลอดนะครับ นะครับแล้วก็แอดไลน์ค้นหาด้วยเบอร์โทรได้ทั่วโลกนะครับ ทั่วโลกก็คือ ท่านที่เพิ่นไปเฮ็ดนอกเฮ็ดงานอยู่นอกอยู่ต่างประเทศแต่บอกแต่วันนะครับ อเมริกงอเมริกาอย่างอิสราเอลอย่างก็แล้วแต่ เพิ่นอยากติดตั้งต่างจังหวัดประเทศไทยให้พี่ให้น้องเพิ่นก็แอดไลน์คุยกันนะครับถ้าโทรมันสิเปลืองค่าโทรมันต้องมีเบอร์ข้ามประเทศอีกรหัสข้ามประเทศก็แอดไลน์โทรคุยกันเอา ศูนย์ หก สี่ สอง เจ็ด หนึ่ง สาม แปด เจ็ด หกนะครับวันนี้ก็สิบเก้าอัดวิดีโอไว้ให้เบิ่ง สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ สิบเก้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับก็คือมาเบิ่งพื้นที่ก่อนมันผิดเป้าอันนี้ก็คือนัดเพิ่นที่หลังเดี๋ยวเสร็จแล้วค่อยมาติดให้ เพราะว่าพลาดเป้านะครับเข้าใจผิด ที่คนที่โอนตังไปผมผมนึกว่าเป็นท่าน ลูกค้าเก่าแนะนำไปนะครับเข้าใจผิดก็ขออภัยเอาขอบคุณครับผมกดติดตามไว้เดี๋ยวมีคลิปดีๆให้เบิ่งขอบคุณครับ